สวัสดีครับอ่าวันนี้มาดูเครื่องบดน้องเล็กรุ่นเล็กจากค่าย Zentis นะครับ ตัวนี้เป็น Zentis DF ห้าสิบสี่ นะครับ Zentis DF ห้าสิบสี่ อ่ะเฟืองบดเขาจะมีขนาด ห้าสิบสี่ มิลครับ รูปทรงเขาจะเหมือนตัว NZR Gen สอง เลย ถ้าเกิดว่าเราเอาตัว DF ห้าสิบสี่ เนี่ยครับมาเทียบกับ Gen สอง เนี่ยอ่าตัวนี้เขาจะมีขนาดที่เล็กกว่า Dimension ที่เล็กกว่า สัดส่วนทั้งหมดจะเล็กกว่า เหมือนเอา NZR Gen สอง มาย่อลงครับผมอ่าจุดแตกต่างที่มีระหว่างตัว DF ห้าสิบสี่ กับ NZR Gen สอง ก็อย่างแรกเลยแน่นอนครับ เฟืองครับ เฟืองเขามีขนาดเล็กกว่า เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับ Home use ใช้ในบ้าน ใช่ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเริ่มต้นใช้งาน และก็วิธีการดูแลทำความสะอาด โอเค เรามาดูอุปกรณ์ที่ได้ภายในกล่องกัน ก็จะมีตัวเครื่อง ตัวใบบอกอ่าเบอร์บดคร่าวๆว่า set zero มาเบอร์ศูนย์อยู่ตำแหน่งไหน บดละเอียดเอสเปรสโซ่ประมาณเบอร์สิบห้าถึงเบอร์ยี่สิบห้า เฟืองเป็นเฟืองบด less speed ในกล่องก็จะได้ยางตบกับฝา ตัวนี้เขาจะมี Anti-popcorn ครับ ก็คือสามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยครับ เปิดเครื่องบดแล้วก็เทเมล็ดลงได้เลย โดยที่เขาไม่เมล็ดเขาไม่กระโดดนะ เพราะเขามีตัว Anti-popcorn ตัวนี้คอยกั้นอยู่ ใช้งานแบบนี้เลย เทเมล็ด หรือว่าจะใส่ยางตบก็ได้ครับ เปิดเทเมล็ดปื๊ดตบไล่ ตัวซิ่งครับ แถมมาเป็นแบบพลาสติกครับ วางแบบนี้ก็ได้ หรือตัวนี้เขาจะมี R ฐานเปลี่ยนองศาเป็นยางซิลิโคนนะ ถอดออกก็ได้ครับ วางแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าจะใช้แบบด้ามชง portafilter เสียบแบบนี้เลยสวิตช์เปิดปิด อยู่ด้านขวาครับ สวิตช์เปิดปิด ขออนุญาตย้ายกล้อง สวิตช์เปิดปิด หัวปลั๊กเป็นแบบสามตานะครับ มีกาวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่ามีไฟดูด หรือว่าไฟไฟฟ้าสถิตอะไรแบบนี้ครับ มีไฟดูดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจับแล้วว่ามันดูดมือ อ่า ให้เราให้คุณลูกค้าเช็คว่าตัวปลั๊กของคุณลูกค้าได้ลงกาวไว้ไหม ได้เป็นปลั๊กสามตาไหม ปลั๊กสามตาก็จริง ลงกาวไหม ปลั๊กที่เอามาพ่วง ปลั๊กพ่วงมีสามขาหรือเปล่า ใช่ เราต้องไล่เช็คดู โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าระบบบ้านระบบไฟสายไฟได้ลงกาวไว้แล้ว แล้วเอาตัวนี้เสียบเข้าไปตรงๆ ให้กาวชนกาวก็ เขาก็ไฟเขาจะไม่ดูดครับ โอเค เดี๋ยวลองเริ่มต้นการใช้งานนะครับ วิธีการอ่านเริ่มเสียบปลั๊กก่อน ปลั๊กก็จะแน่นนิดนึงนะครับ เหมือนเปิดซิง แน่นหน่อย แน่นทุกรุ่นครับ ใช้ไปนานๆก็ยังแน่นเหมือนเดิมครับ โอเคทดสอบเริ่มเบอร์ ยี่สิบห้า ก็ได้ครับ ขออนุญาตย้ายกล้องนิดนึง ผมปรับไปที่เบอร์ ยี่สิบห้า เปิดปิดเครื่องก่อน โอเค เฟืองหมุนปกติ โอเค นี่ในใบเขาบอกว่า ตำแหน่งจุดเฟืองบดชนกัน zero touch point ก็คืออ่าอยู่ตำแหน่งศูนย์อ่าเราลองเปิดเครื่องบดดูซิว่าหมุนไปที่ศูนย์แล้วมันจะเฟืองชนกันจริงไหม คือวิธีการ set zero คร่าวๆนั่นเองครับ อ่าเริ่มมีเสียงเฟืองชนกันแล้ว ผมกล้อง คืนมานิดนึงโอเค โอเค วิธีการเริ่มต้นใช้งานก็ตัวนี้ง่ายครับ ใช้งานง่าย เขา set zero ค่อนข้างง่ายกว่าตัวอื่นๆ ง่ายกว่า DF แปดสิบสาม ง่ายกว่าตัว DF หกสิบสี่ วี อะไรก็แล้วแต่ เพราะเขาจะค่อนข้าง fix ตัวนี้ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่มันจะเวลาเราถอดออกมาทำความสะอาดแล้ว เวลาใส่กลับเข้าไปอาจจะต้องแบบให้เขาลงล็อกนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวมาว่ากัน วิธีใช้งานเบื้องต้นนะ แนะนำเบอร์บดนะครับ เริ่มต้น scope สำหรับเอสเปรสโซ่นะครับสำหรับเอสเปรสโซ่นะเอสเปรสโซ่สมัยใหม่ จะค่อนข้างมีหลายระดับการคั่วมีมีตั้งแต่คั่วอ่อนถึงคั่วคั่วคั่ว medium medium to dark เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ scope ให้ประมาณเอสเปรสโซ่เบอร์ห้าถึงเบอร์สามสิบ บวกลบนะครับ เบอร์ห้าถึงเบอร์สามสิบนะ คุณลูกค้าต้องไปหาเองนะ ผมแนะนำแบบนี้ให้เริ่มต้นหาตั้งแต่เบอร์เริ่มต้นหาตั้งแต่เบอร์ยี่สิบห้าก่อน ใช่ ไหลเร็วไปเราปรับให้เขาต่ำลง เพื่อให้เบอร์บดเขาอ่าขอโทษครับ เพื่อให้ grind size เขาเล็กลง ถ้าไหลช้าไปให้เพิ่มเบอร์บดเขาเพื่อให้ grind size เขาหยาบขึ้น โอเคสำหรับเอสเปรสโซ่นะครับ เบอร์ห้าถึงเบอร์สามสิบนะ โอเคสำหรับ filter filter จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบฟิลเตอร์นะครับ drip AeroPress French press Cold brew อะไรก็แล้วแต่ ไม่แนะนำให้เกินกว่า เก้าสิบ นะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่า เก้าสิบ เนี่ย มันจะผงกาแฟเขาจะไม่ consistency แหละ คือมันหยาบจริงแหละ แต่ผงละเอียดมันตามมาแบบว่า แบบว่าใช้ไม่ได้อะครับ มันตามมาเยอะเกิน มันหยาบ แต่ว่าผงละเอียดมันตามมาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเรา เวลาเราทำพวกฟิลเตอร์ครับ มันอาจจะขมง่าย ใช่ แนะนำประมาณ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ พอครับ โอเคก็แนะนำคร่าวๆตามนี้นะ อ่าสมมุติใช้งานไปสักพักแล้วต้องการทำความสะอาดอ่าผมจะบอกจะสอนวิธีการทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อย ถอด Anti-popcorn ออก โอเคหมุนเบอร์บด ทวนเข็ม หมุนทวนเข็ม หมุนไปทางซ้ายนะครับ ทวนเข็ม โอเค หยิบออกมาทั้งชุดเลยครับเพราะตัวนี้เขาล็อกไว้ เป็นอ่าเป็นล็อตประแจหกเหลี่ยมล็อกไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น อ่าสองชิ้นนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องแยกเขาออกจากกันเลยใช่ ก็จะมีเฟืองประกบส่วนบน เฟืองส่วนล่างเครื่องนี้เขาจะหมุนส่วนล่างนะครับ โอเคข้อสำคัญคือลูกค้าห้ามเอาน็อตไปไขเฟืองเด็ดขาดห้ามเอาน็อตไขบริเวณเฟืองนะครับทั้งชิ้นล่างและชิ้นบนนะครับเพราะว่าทางศูนย์บริการ Zentis เขาได้ตั้ง alignment ไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเอาไขควงไปขันเนี่ยครับ เหมือนรถยนต์นะครับเขาจะเสียศูนย์ทันทีทำให้เฟืองเขา ไม่สนิทกันองศาไม่ได้องศาแนบอาจจะเอียงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ไม่แนบชิดทั้งวงกลม มีผลต่อการบดทันทีห้ามเอาไขควงไปขันเด็ดขาดใช่ สมมุติถอดออกมามันก็จะมีผงกาแฟค่อนข้างเลอะนะครับแต่อันนี้มันอันนี้เครื่องใหม่นะครับเราก็ใช้แปรงปัด แปรงปัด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 แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นครับดูดเขาทำความสะอาดเขา แล้วก็อาจจะใช้ตัวนี้ช่วยครับบางทีเครื่องดูดฝุ่นมัน ไม่แรงพอใช้ตัว เป่าลมบีบเป่าลม บีบไล่ใช่แล้วก็ใช้ผ้าแห้งผ้าสะอาด เช็ดทำความสะอาด แค่นี้เองครับ แค่นี้เองวิธีการทำความสะอาด จุดที่ต้องระวังสำหรับแทบจะทุกเครื่องบดเลยครับระวังตำแหน่งเกลียว ตำแหน่งเกลียว ทั้งเกลียวนอกเกลียวในตำแหน่งเกลียวเห็นไหมครับ ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ทั้งหมดข้างใน ตำแหน่งเกลียวแล้วก็ตรงนี้ด้วย ระวัง อย่าให้ มีผงกาแฟ เข้าไปติดเพราะว่าถ้าสมมติว่ามียังมีผงกาแฟค้างเข้าไปติดส่วนเกลียวเนี่ยครับเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเราหมุนมันก็จะปีนเกลียวได้พอปีนเกลียวเสร็จทีนี้งานเข้าเลยครับ ก็ต้องส่งศูนย์ให้ผ่ากันหรือเปลี่ยนอะไรกันอันเนี้ยในส่วนนี้ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงลูกค้าต้องระวัง โอเคสมมุติเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่กลับเข้าไปก็ดูตำแหน่ง เข็มนะครับให้เข็มตรงนะให้เข็มชี้ลงนะครับชี้ที่หกโมงเย็นนะ ให้เข็มชี้ลงนะครับ แล้วก็ดูอ่าเห็นไหมเขาจะมี บาก ตำแหน่งตรงนี้สามให้เขาลงล็อก ให้เขาลงตรงยางรองเนี่ยครับพอดี ขยับเขานิดนึง ให้ชิ้นเนี่ยครับให้ชิ้นข้างในอะครับรู้สึกว่าเขาลงไป อันนี้ไม่ลง รู้สึกเขาลงล็อกไป ลงล็อกไปก่อน ลงล็อกไปก่อนแล้วอ่ะค่อยๆหมุน เบอร์บดตามเข็มนะครับหมุนไปทางขวานะครับ ถ้ารู้สึกฝืนรู้สึกตึงมือนะครับ ให้กลับไปก่อนนะครับให้หมุนกลับไปก่อนนะอย่าหมุนฝืนเข้านะครับเดี๋ยวปีนเกลียวแล้วทีนี้ งานเข้าเลยครับ โอเคหมุนไปทางขวาตามเข็มไปเรื่อยๆหมุนจนแน่นแล้วโอเคประมาณเบอร์ศูนย์และศูนย์ หมุนคืนนิดนึงไปเบอร์ห้าก็ได้ครับเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง เช็คซิ zero อยู่ตรงศูนย์ไหม หมุนช้าๆครับ โอเค โอเคเครื่องนี้ใช้งานง่ายครับเนี่ยครับเสร็จแล้วครับวิธีการทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จพอเช็คศูนย์เสร็จเหมือนว่าเหมือนเป็นวิธีการ set zero เขาในตัวเลย ใช่เครื่องนี้ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับ home use ครับไม่เหมาะสำหรับไปใช้เปิดร้านนะครับถ้าเปิดร้านแนะนำเป็นเฟือง หกสิบสี่ มิลขึ้นไปเนื่องจากพอเฟืองเล็ก แต่ต้องบดเมล็ดปริมาณเท่าเดิมเช่นบดเมล็ดสิบแปดกรัมบดเมล็ดยี่สิบกรัมพอเฟืองมันยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ามันจะเกิดความร้อนสะสม อ่าถ้าเราบดหลายๆช็อตต่อเนื่อง อ่ารสกาแฟรสชาติกาแฟเขาจะไม่ consistency รสชาติกาแฟในแต่ละช็อตเขาจะเหวี่ยงใช่ ถ้าชงบ้านห้าช็อตสิบช็อตได้ครับแต่ถ้าเกิดเปิดร้านเป็นระดับแบบยี่สิบแก้วถึงห้าสิบแก้วถึงหนึ่งร้อยแก้ว up ไม่แนะนำเลยครับใช่เนื่องด้วยเฟืองเล็กแล้วก็สวิตช์เขาออกแบบมาสำหรับ home use ใช่ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ คร่าวๆก็มีแค่นี้ครับผมถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถาม inbox มาเข้ามาได้ครับ ถ้าสนใจเครื่องบดตัวนี้ก็ติดต่อ Geometry Roaster ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ